สวัสดีครับ ผมครูวีรวัฒน์ศรีพงศ์
และดิฉันครูนุกอัชรพันธ์ขัดทาน
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ KhanuNews เกาะติดทุกข่าวคราวความเคลื่อนไหว
ที่นี่ที่เดียวขานุวิทยา สำหรับข่าวแรกในวันนี้ค่ะ จะพาทุกท่านไปพบกับภาพบรรยากาศ การเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดเรียนแบบออนไซต์วันแรก เต็มรูปแบบในวันที่ 24 มกราคม 2565 ซึ่งโรงเรียนขานุวิทยามีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของงานอาคารสถานที่ และมีการตรวจหาเชื้อโควิดสำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนขานุวิทยา และบุคลากรอื่นๆ เพื่อความเชื่อมั่นและความปลอดภัยอันสูงสุดของนักเรียน ครูและบุคลากรโรงเรียนขานุวิทยาค่ะ
สำหรับข่าวที่ 2 ของเราในวันนี้นะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ 14 มกราคม 2565 ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเป็นวันแรกของการเปิดการเรียนแบบออนไซต์เต็มรูปแบบ 100% นะครับ ซึ่งทางโรงเรียนขานุวิทยาได้รับเกียรติจากทางโรงพยาบาลขานุรักษบุรี โดยมีท่านวิทยากรนะครับ คุณวิไลรัตน์ปิตุยะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ หัวหน้าศูนย์คุณภาพ จากโรงพยาบาลขานุวรักษบุรีมามอบความรู้ให้กับนักเรียนคณะครูที่กิจกรรมหน้าเสาธงในเรื่องของการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ครับ
และในช่วงคนดีสีขานุ ในสัปดาห์นี้พบกับนายณัฐพลใยโพ และนางสาวพรทิพย์สุวรรณพจน์
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลใยโพ
และดิฉันนางสาวพรทิพย์สุวรรณพจน์ค่ะ
วันนี้นะครับพบกับช่วงคนดีสีขานุนะครับ วันนี้ช่วงคนดีสีขานุของเรามีเรื่องที่น่ายินดีด้วยกัน 3 เรื่องครับ
ซึ่งเรื่องที่1นะคะ ขอแสดงความยินดีกับนักเรียน และคณะครูที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ จากการประกวดจัดทำ MV บทเพลง บ้านเกิดเมืองนอน จากศูนย์เสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์กองอำนวยการรักษาความมั่นคง ภายในภาค 3 ในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือค่ะ
ส่วนในเรื่องที่2นะครับช่วงคนดีสีขานุขอแสดงความยินดีกับนายยุทธนาปานเง่าครูชำนาญการพิเศษจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะได้รับรางวัลครูขวัญศิษย์จากมูลนิธิสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีปี 2564
สำหรับเรื่องที่ 3 นะคะ ขอแสดงความยินดีกับผู้บริหารคณะครู และบุคลากรทางการศึกษาที่ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น ครูผู้มีจรรยาบรรณดีเด่น และครูผู้ปฏิบัติงานดีเด่น ครูขวัญสิทธิ์ ครูดีในดวงใจ รวมทั้งหมด 23 ท่านค่ะ
เป็นไงกันบ้างครับทุกคนโรงเรียนขานุวิทยาของเรายอดเยี่ยมที่สุดเลย
ใช่ค่ะ ขอยกนิ้วให้เลย
ค่ะและสำหรับในช่วงท้ายของสัปดาห์นี้นะคะคุณอาร์ตจะพาคุณผู้ชมทุกๆท่านค่ะ ไปพบกับภาพบรรยากาศ และความรู้สึกของครูและนักเรียน ในโอกาสที่เปิดเรียน onsite เต็มรูปแบบ 100% ค่ะคุณอาร์ต
ครับคุณนุกครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมครับก็หมดเวลาลงแล้วกับรายการ KhanuNews และพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ความรู้สึกนะครับเปิดเรียน onsite เนี่ยดีกว่าออนไลน์อยู่แล้ว อย่างน้อยเด็กๆก็ได้มาเจอครู แล้วเด็กก็ได้เจอเพื่อนด้วย เด็กเขาจะกระตือรือร้นมากกว่านะครับที่จะเปิดออนไลน์นะครับ เนื่องจากเขาก็มีเพื่อนนี่แหละนะครับ การเจอเพื่อนก็เขาจะ active มากขึ้นนะครับ ก็เหมือนกับการเจอครูนี่แหละ อันนี้คือข้อดีของการ onsite นะครับ แล้วก็อยากฝากเด็กๆนะฮะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่โควิดเรากลับมาระบาดอีกแล้วนะครับ ก็ช่วยกันนะครับสวมแมสเว้นระยะห่างนะครับ แล้วก็ทำตามมาตรการที่โรงเรียนกำหนดนะครับ เราจะได้เปิดเรียนกันนานๆเนาะ ขอบคุณครับ
ดีใจมากๆค่ะที่ได้มีโอกาสได้เจอเด็กๆที่น่ารักทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าการเรียน onsite อะค่ะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ทั้งกับครูเองแล้วก็นักเรียนด้วยค่ะ ก็คือนักเรียนสามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้นะคะ สามารถ contact กับคุณครู แล้วก็สามารถเรียนรู้เนื้อหาวิชาต่างๆ ได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็ครูผู้สอนรวมถึงครูที่ปรึกษาก็มีโอกาสได้เจอได้พบเจอกับนักเรียนนะคะ แล้วก็ได้ดูแลนักเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ ท้ายนี้ก็ เดี๋ยวจะฝากให้นักเรียนทุกคนนะคะ ช่วยกันรักษามาตรการในการป้องกันโควิด -19 ด้วย เพื่อที่เราจะสามารถมาเรียนที่โรงเรียนด้วยกันได้แบบยาวๆเลยค่ะ总之，老师想让你们นะคะ认真学习，努力一点点，为了你们学好的知识。谢谢大家。
ก็เรียน onsite ครูก็รู้สึกว่าดีกว่าออนไลน์ เพราะว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยเด็กบางคนไม่ค่อยพร้อมนะคะ ก็คือไม่สามารถเรียนได้ทุกวัน หรือไม่ว่าจะเป็นการส่งงานเอ่ยการทำอะไรก็ค่อนข้างจะติดต่อกันลำบากค่ะ
ค่ะแล้วก็การเรียน onsite นะคะก็คือเราสามารถที่จะดูแลเด็กแล้วก็เห็นแววตาเขาเนาะว่าเขาเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้นะคะในระดับไหนนะคะก็คือสามารถที่จะดูแลนักเรียนได้ทั่วถึงกว่า การติดตามส่งงานนะคะเราก็สามารถที่จะติดตามได้ง่ายกว่าออนไลน์ค่ะ
ได้มาเปิดเรียน onsite ก็ดีครับหนึ่งก็คือได้เจอเพื่อนสองก็คือเข้าใจเรียนง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็ได้ความรู้มากกว่าเดิมอย่างนี้ค่ะ
ก็ ดีค่ะ มีความสุขที่ได้เรียนกับเพื่อน แล้วก็รู้เรื่องมากกว่าการเรียนออนไลน์ค่ะ
ก็เข้าใจการเรียนมากขึ้นครับ แล้วก็ได้เจอเพื่อนแล้วก็ ดีครับ
ค่ะ ก็ มาเรียน onsite รู้สึกว่า ได้เจอเพื่อนๆ แล้วก็มีความรู้มากกว่าเรียนออนไลน์ค่ะ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนๆ แล้วก็คุณครูค่ะ
ค่ะก็รู้สึกว่า มาเรียน onsite นะคะ มีความสุขมากกว่าเรียนออนไลน์ค่ะ ได้ปรึกษาได้แชร์ความรู้กับเพื่อนๆค่ะ